ค่ะ
เห็นไหม
กุ๊กดูไว้นะลูก
อืม
นี่ VVIP เท่านั้นนะ ถึงจะได้ไป
เนี่ยพอยิ่งขึ้นตู้เขาจะยิ่งหัวแดงหลังฟ้า คือหลังฟ้านี่หายากมาก
ค่ะ
หนังฟ้า
ฟ้าอยู่ในอืม
โอ้ยแสดงฉันตาถึง
อืมเห็นไหมแล้วหลังเขาโค้งสวย
ฉันชอบว่าหลังโค้ง อ่าอ่าอ่า
อ่าเขาสวยอย่างเงี้ย แล้วใบหงใบหางเขาจะได้หมด
อืม
ทวารทเวิร์นเขาจะสวยหมดเออแล้วหน้าตาเขาก็จะแบบแล้วนี่ปลาโครงใหญ่อีกดูดิหลังหนาขนาดนี้
เหลือบไม่ล้าง อืมลงบ่อก็
ค่ะ
อืม
เป็น
เห็นไหมมันก็จะเด่นใน
เลยมือ
อ๋อ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาจะตาเท่า
โอ้แต่
เนาะก็ปินแล้ว
เนี่ย เห็นไหมฟ้าคำคลามอยู่กลางหลังเนี้ย
อ๋อ
ไม่มีหรอกมันจะมีน้อย
อ๋อ
มันจะยากพวกเนี้ยคนที่เขาเล่นปลาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอย่างบัวตัวเนี้ยดูดิขาวเป็นขาวดำเป็นดำแดงเป็นแดง
ค่ะ อ๋อ
แล้วแถมมีฟ้าอยู่ข้างในอีก
อ๋อ อืม
แล้วดูหลังที่โค้ง เห็นไหมเขาโค้งเป็นรูปตัวเห็นไหมเห็นไหม
อืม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 โค้งโค้ง
มันจะต่างกันชัดเจน
น่ารักอ่ะหน้าตาเออจริงว่ะ
เห็นไหม ทั้งสีทั้งอะไรมันจะมีความแตกต่างคือความคมชัดของสี
อืม
เมื่อไหร่ก็ได้
อ๋
ใหม่
อืม
กุ๊ก
อ
นุ่นเมื่อไหร่ก็ได้เลยสำหรับพี่ต้นเมื่อไหร่ก็ได้ มีมีเสมอ
มีเสมอ
ควอลิเอาง่ายๆว่า quality นั้นนั่น
แล้วเมื่อวานเขาก็แบบแค่เมื่อวานนะเขาแบบหู
หาได้แน่นอนที่นี่
อืม
ถูกคุ้มคุ้มโอ้โหอยากได้อุ้ยถูกมาก
ซึ่งมันไม่เคยเห็นที่ไหนไงเธออืม
อ่า ก็อย่างเงี้ยก็อีกแบบหนึ่งถูกไหม
ค่ะ
ในบ่อเนี้ยตักตัวไหนก็ได้เอาอยากตักตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้เพราะว่า
อืม Rare item ทั้งหมด
พี่ต้น
มันก็คืออยู่แลๆอยู่ในนี้หมดแล้วแหละ
ดูแล้ว
เนี่ย มันก็อยู่ในนี้หมดแหละ
โอ้ยครั้งแรกตอนเรามาเราแบบบ้านนอกมากเลยเนาะแบบไม่รู้เลยอะ
มันนอกมากพี่ต้นพี่ต้นให้ดูอันนี้บ่อใหญ่นุ่นผูกควายพี่ดูควาย
ไม่เห็นมันตัวใหญ่ไงเราก็เลยแบบไม่รู้
อืม
คือความดูไม่เป็นน่ะ
อ๋อเข้าใจละ
อือฮึนะสีฟ้าที่อยู่กลางหลังเนี่ย
โอ้
ค่ะ
อืม
เดมิกินสิงห์ห้าสี
อะไรเงี้ยสี เห็นไหมความโค้งของหลังเขา
โอ้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ตรงเนี้ย เนี่ย สีนี้ก็แล
อืมสวย
ๆอืมตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาจะสีเหลือบเหลือบต่างกันชัดเจน
อืม โอ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
ๆอืม
เห็นไหมทุกอย่างอยู่ในหมดตุ๊กตาสองข้างเท่าโหนกหลังหนามาเรียวกิน
อืมอืม
เออ
เห็นไหมทวารตรง center ทุกอย่างมันจะต้องมีทุกอย่าง
อันนี้เขาเรียกโหนกหลังใช่ไหม
ใช่ความหนาของเนื้อโหนกเนี่ยนี่คือกล้ามเนื้อ
ความหนาของเนื้อโหนกหลัง อ๋อ
อืม
ถ้าปลามันไม่ใช่ปลาสุขภาพดีหรือปลาแข็งแรงดีจริงๆอ่ะกล้ามพวกนี้ไม่ขึ้น
ก็ไม่ขึ้น
ไม่มีทางมี
ก็เหมือนเราเนาะเหมือนเราแบบต้องเทรนเนอร์เราก็ต้องอัดโปรตีนให้เยอะ
เออ
ใช่มันก็จะไม่มีก็จะคือเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อเขาไม่เรียกว่าอะไรวะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาเรียกกล้ามเนื้อ
เออเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อไง
โอเค
อย่างเงี้ย
อืม
ตัวไหนว่ายมาก็จับตัวนั้นอะเห็นไหม
โอ้อืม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 
อืม
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
น้องแข็งแรงมาก
ดำดำดำดาร์คเวเดอร์ไปไหน
ไหนวะ
ตัวดำดำอุ๊ยขอดูตัวนี้หน่อยพี่ต้น
ไหนแล้ววะ
มันอยู่ในนั้นแหละพี่ต้นตัวนี้
อืม
ขอดูหน่อย
เนี่ยตัวนี้สวยมากเลยนะ ตัวนี้โคตรสวยเลย ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยอะตัวนี้หายากมากเลย
เออ ไม่เคยเห็น
อืม
เนี่ย
อุ้ยน่าร
เราดู curve มันดิ
เออ
ัก
ไม่มีสะดุดเลยเห็นไหม
อ๋อเออจริงว่ะ
โอ้โห ตาถึงปลานี้แหละ
ตายแล้วทำไม สวยโดยไม่ต้องศัลยกรรมขนาดนี้เนี่ย
น่ารักอ่ะ
อืม เขา curve โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยไง
เออ
โอ้โหตัวนี้สวยจริง
แก้มน้องก็น่ารักอ่ะโอ้ย
อืม เนี่ย
และ
น้องหน้านวลแต่อ่างนิดนึง
อืมแล้วดูความหนาของหลัง
เออ
เออ
เขาจะหนาตั้งแต่เด็กอะปลาสวยมันสวยแต่เด็ก อย่าไม่ใครเขาหลอกว่าตอนโตจะสวยตีนเถอะไปคุยที่อื่นมันสวยสวยแต่เด็ก
อืม
ปลาสวยมันสวยตั้งแต่เด็กเลย มัน
ตาย
จริง
ก็คือต้องเลือกปลาดีมันถึงจะขุน
ไม่มีคำว่าโตมาจะสวยมึงฝันไปเหอะ
อ๋อ
เนี่ยขนาดเล็ก
แบบอะไรแบบว่าหน้าแบบบ้านๆโตขึ้นมาเป็นนางแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมไม่มี
ๆไม่มีไม่มีไม่มีปลาสวย
ไม่ต้องไปเกาหลี
ต้องไปเกาหลี
ปลาสวยปลาสวยสวยแต่เด็กจริงๆเนี่ยอย่างตัวเล็กอย่างเงี้ย
ปลาไปเกาหลีไม่ได้
เล็กก็สวยแล้วอะเห็นไหม
อืม
อืม
เออ หลังเขาเนียนหนาด้วย
เขาสวยก็สวยแต่เด็กเลย ไม่ต้องรอโต
อืมมันต้องเลือกปลาแล้วก็มาสวยๆ แล้วก็มาขุน
อืม คือเขาสวยสวยแต่เด็กเลยเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เพราะเรา
signature ของตัวพี่ไง
บ่อ high-end นะ
ค่ะ
เนี่ย
จ๊ะ
เนี่ย
โอ้ย
ก็คือ
น่ารักอ่ะ
อันนี้ก็คือแบบ ถ้าเป็น Hermès ก็แบบว่า
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูดิ
อืมนะ
Rare item จริง
พวกนี้ยิ่งโตก็จะยิ่งสวย
เออ
พวกเนี้ยจะเป็นไซส์
นี่ยังโตยังโตอีก
ยางพวกนี้จะเป็นไซส์ถึงขนาดเกินมือพี่อะมาบรรทัดหนึ่งอะอย่างเงี้ย นี่ปลาอายุกี่เดือนเอง
ๆไม้บรรทัดหนึ่ง
นี่ปลาอายุกี่เดือนเองนี่ปลาเจ็ดแปดเดือนเอง
อืมดูดิ
นี่มาแปดเดือนเอง
มันเหมือนปลาคาร์ฟแต่มันมีวุ้นนะความน่า
เออมันน่า
อืม
รักปลาคาร์ฟไม่มี
รักของเขา
เห็นป่ะ top view ก็ได้
วุ้นนะจ๊ะ
side view ก็ได้ มันจะเป็นลายของมันอะ
โอ้ยอันนี้สวยจริง อันนี้สวย
อืม marking ของมันเนี่ยฮะ
โอ้ยน่ารักว่ะ
เหมือนโคฮากุอะลายปลาคาร์ฟลายโคฮากุก็จะเป็นสีอย่างนี้
โคเลยนะ
โคฮากุก็จะเป็นสีอย่างเงี้ย
โคฮาคุ
โคฮาคุ
เหมือนลายปลาคาร์ฟอืม
น่ารักนะปุ๊กน้องเมื่อกี้
ทำไมอ่ะไหนขอดู
ชาลี
อืม
หน่อยดิ
มันเหมือนชาลีแชปปินเห็นปะ
อืม
นึกว่ามิสเตอร์บีน
ดูดิ อย่างน่ารักอ่ะ
เออชาลี อ๋อชาลี
นิดนึง
เอ้ย น่ารัก เออเออเออ อันนี้คือ
ฮอลันดาธรรมดาพวกห้าสีมันก็จะเป็นพวกปลานอก
ฮอลันดา น่ารักเนาะ
น่ารักจริง
อยู่กับน้ำกับปลานี่เย็นใจ
อืม
ชอบใช่ไหมล่ะ
ก็ชอบ
เอ้ยตาโมตามิ
อืม อืม ตัวจุดตัวนี้จุดเด่นก็ของเดมิกินตัวนี้ก็คือลูกตามันที่แบบ
ทำไมอ่ะ
เท่มากแล้วก็สีมันไง
ไหนเดี๋ยวเออแต่สีเขาเท่จัง
อืม
เออเท่จริง
โอ้โห
เห็นไหมแถบดำข้างนี้ ข้างนี้ก็มีแถบดำ
เออเออ
มันเป็น balance ไง
balance จริงอันเนี้ย
ซึ่งธรรมชาติธรรมชาติมันจะทำให้สีมันมาเองไงแล้วมันน้อยตัวที่จะเป็นอย่างนี้
ดูลูกกระตาเขาดิเท่ว่ะเออจริงจริงจริงเออเขาเท่
เท่ากัน อืม
ด้วยตัวเขาเองเลย อืม
คือมันมันธรรมชาติมันเขียนสีมาแล้วอะเราไม่สามารถควบคุมได้หรอก
บุญธรรมกรรมแต่งอะเนาะอันเนี้ยเรื่องจริง
ใช่ อย่างตัวเนี้ยก็เป็นสีที่พี่ชอบอีกสีหนึ่งตัวนี้ก็สียาก พี่ชอบเก็บปลาที่มัน pattern ยากๆก็จะแบบเห็นไหมสีมันก็แปลกๆของมันอะมีฟ้าตรงนี้
นี่นี่เขาเรียกบ่อของรักของห่วงอะเนี่ย
มีแดงอย่างนี้ คือพี่ชอบเก็บปลาที่มันไม่ซ้ำซากไม่จำเจไง
อ๋อเออแต่ว่ามันยากมากนะที่จะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยจากที่นั่งนั่งดูดูเนี่ย
ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
อืม เนี่ยพอมันยิ่งโตยิ่งอ้วนขึ้นมันก็จะน่ารักขึ้น
ค่ะ
อืม
นี่มันยังไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นี่มันยังมันยังช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยดี
ต้องกินต้องกิน Fast and Grow
พี่ก็ไม่ค่อยให้กินอย่างตัวเนี้ย
ไม่ค่อยให้กินด้วยเหรอ
ไม่ถ้าโอ้โหถ้าหน้าร้อนนี่กินกระจายเลยเนี่ย
อ๋อเออเพราะช่วงนี้มัน
เนี่ย
หน้าหนาวเนาะ
ตัวนี้ตอนแรกอ้วนจะตายตอนตอนนี้ผอมลงมาตั้งเยอะ
ไหนมาดูสิลูกผอมไหม
ตัวเนี้ยสวยจะตายตัว ตัวเนี้ย
อืม
ว่าจะไม่ขายมาถามกันสามคนแล้วเก็บไว้ดูแม่งดูเล่นเนี่ยแหละ
ซากุระอืม
นี่คือซากุระ
อืมซากุระ
อืม
อ๋อ
ยักษ์
เบิ่มอ่ะสวยวะ
วุ้นปิดตาเลยจ้า
หยวนเป่ามีทั้งบ้าน
ถาม
เยอะแยะไปหมด
หยวนเป่ามีทั้งบ้านอืมเบเบของพี่ต้นก็คือเทพอะนะ ของคนอื่น
เดี๋ยวนะหยวนเป่ากับฮอลันดามันต่างกันตรงไหนนะพี่หนูเริ่มงง
หยวนเป่าก็
หยวนเป่าคือ
ตัวมันก็จะเป็นเป็นปลาฮอลันดาผสมสิงห์หยวนเป่า
ฮอลันดา
ผสมกับสิงห์
ผสมสิง
ผสมกับสิงห์
อ่า
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ยังยังเล็กอยู่ อีกอีกยาวไกลแต่สวยแน่ตัวนี้มัน สวยเทพอยู่ตัวนั้นน่ะเนี่ย
อืม
เนี่ย
ไหนดูดิ
อ่า หัวเข้าร่องเนี้ยแค่นี้เองเขาก็จะไม่ดิ้นละ
อืม
อ๋อ
ให้เขาสัมผัสอยู่ในร่องอย่าบีบ
อย่าบีบอ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจอ่าอ่า
แค่ประคองเห็นไหมเขาก็จะไม่ดิ้นละเวลาจับก็ประคองปล่อยเขางี้ ให้เขามีแรงสะบัดบ้าง ให้เขาอะไรบ้าง
อ๋ออย่าไปรัดตัวเขามาก
แค่นี้เอง อย่าบีบเด็ดขาดเลย ถ้าบีบเมื่อไหร่เขาจะแบบ
เครียด
เครียด
อย่าบีบเด็ดขาด
เขาจะ stress ทันทีแล้วก็เดี๋ยวจะงามไส้
อืม
งามไส้นี่คือป่วยเลยเหรอ
สะบัดเอยอะไรเอยเลือดออกอะไรเงี้ย
บางทีเลือดออกจากเหงือกเลยอืม
หู เหรอ
อืมเอออย่างเงี้ยไม่เครียดอืม
นี่ เออมือ มือพี่ต้นใหญ่
เดี๋ยวนี้ตัวที่เชื่องเชื่องนะแค่เอามืออะไรเงี้ยมันก็มานอนบนมือแล้วอ่ะ
อืม
ยังไม่ถึงขวบเลยถึงแล้วเหรอถึงขวบแล้วเหรอ
ฮะ ถึง
นี่ขวบหนึ่งนิด
เอาขวบนิดๆแล้วเหรอนี่พี่นุ่นดูเพศเป็นแล้วใช่ไหม
อันตัวใหญ่ดูง่ายไง
ดูยังไงอะจับ
คีบคีบ
คีบเขาอะเหรอ
คีบเขาเป็นจุดๆไง
อ๋อในขอดูจับจุดเขาหน่อยได้ไหมว่าจุดเขาเป็นยังไงอะ
ไม่เขาเห็นเลยเห็นเลย
มองดูอะ จุดสีขาวๆอะ
นี่ไงจุดสีขาวๆที่คีบเห็นนะว่า อันนี้มาจากมาจากตอนเริ่มต้นนี่ไม่มีสีดำเลย ต้นบอกว่าเป็นแค่เป็นแค่แบบสีส้มสี สีลายพาดลงมาอย่างเงี้ย ไม่มีดำสักเม็ดเลย แต่พอให้สูตรดำฟ้าแดนโกไป
ๆอืม
ตอนเนี้ยคือแบบดำขึ้นแบบมาจากไหนเนี่ย ฝังอยู่ข้างใน
เดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกนะ
ใช
เนี่ยเดี๋ยวมาดูทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ก็จับดูได้เลย
่
มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆ
นะจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
เนี่ยดูจาก spot เล็กๆข้างหน้าเนี่ย
ฮัลโหล
อืมอืม
มันก็จะขยายของมันเองถูกไหม
อืม
มาลองดูเองเทียบกับวันเนี้ยแล้วลองดูอาทิตย์หน้าแล้วดู
อืม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะ
ดูทุกอาทิตย์ก็มีเอาปล่อยไปเลยก็เห็น
อ่า น้อง